หวัดดีจ้าหวัดดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนจ้าบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศ มื้อนี้แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บ มีเมนูมานำเสนอ ขนมปัง ขนมปังทอดพี่น้องขนมปังทอด แม่เวียงหัดเฮ็ดแม่เวียงหัดเฮ็ดเนาะแม่เวียงก็ บ่ได้ให้วิธี ให้เบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผลออกมากะดีอยู่จ้าดีอยู่ <laughs> บ่แม่นญ้องตัวเองเด้พี่น้องถ้าเป็นไปได้ก็อยากแม่เวียงก็อยากให้ไปซิมอยู่เนาะอยากให้ เอาไปซิมอยู่ถ้าอยู่ใกล้ๆกัน ม่วงเหลือง ม่วงเหลืองกับ น้ำจิ้ม น้ำปลา น้ำปลาหวาน มื้อนี้เมนูกินเล่นนะพี่น้องเนาะ เมนูกินเล่น แม่เวียงกะ อยากมีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องสู่พี่สู่น้องฟังเนาะว่า บ่าวค้อออกโรงพยาบาลแล้วเด้อจ้าก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่มีให้บ่าวค้อกับแม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บ บ่าวค้อก็ผ่านี่ล่ะพี่น้องผ่าไหล่ พี่น้อง ลองหลับตาคิดเบิ่งว่าขี้เข็บตัวใหญ่ๆน่ะ ขี้เข็บตัวใหญ่ๆน่ะมันส่ำใด บ่าวค้อก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้องมาสิล่ะ ตอนคุณหมอเปิดแผลให้เบิ่งแหม แม่เวียงบ่กล้าเบิ่ง บ่กล้าเบิ่งก็จำเป็นต้องเบิ่งเนาะเพิ่นบอกบ่าวค้อว่าคุณพยาบาลน่ะบอกว่า ห้ามเบิ่งว่าซั้นบ่แม่นว่าห้ามเบิ่งดอกหันหน้าไปเพิ่นบอกจั่งซี้แหมพี่น้องมันอยู่ข้างนี้เพิ่นบอกให้หันหน้าไปซั้นเพิ่นแบบย้านเบิ่งสิย้านแบบรับบ่ได้จั่งซี้ล่ะเนาะคุณพยาบาลเพิ่นว่าแม่เวียงว่าสิถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ว่าแผลเพิ่นเย็บส่ำใด กว้างส่ำใดบัดนี้ ขอคุณพยาบาลเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าถ่ายบ่ได้ แม่เวียงก็เลยถ่ายให้เบิ่งบ่ได้เนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ก่อนอื่นกินหมกม่วงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันก็สิแบบ บ่ดีต่อร่างกายแม่เวียงปานใดเพราะว่าเราเป็นโรคเบาหวาน ขอแจ้งให้พี่น้องรู้หน่อยหนึ่งเนาะว่า มื้อรุ่นมานั่นที่พาบ่าวค้อไปผ่านั่นมื้อหลังมื้อนั้นมา แม่เวียงก็ บ่ได้ไปหาหมอเบาหวานอยู่เดือนหนึ่ง แม่เวียงบ่ได้ไปหาหมออยู่เดือนหนึ่งพอไปแล้ว พอไปตรวจนั่นเป็นตรวจใหญ่พอดีพี่น้องตรวจใหญ่ก็คือเอายาอยู่แขนนี่ยังช้ำอยู่พี่น้องยังช้ำอยู่ เป็นรูปช้ำๆอยู่พี่น้องเห็นบ่ เห็นไกลเป็นช้ำๆอยู่ เข็มเพิ่นแทงดึงออกมาพี่น้องดึงมาผ่านี่ล่ะ เลือดแหมเลือดดำดำยายเวียงบอกว่าอั่นซั้นแม่นว่าเฮ็ดลาบเลือดคือสิบ่แซ่บเนาะยายเวียงว่าจั่งซี้ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องบ่แม่นยายเวียงอั่นเว้าให้ขี้เดียดเนาะยายเวียงเว้าเล่นเด้อจ้า นี่อั่นพอเอาไปตรวจแล้ว ผลตรวจออกมา น้ำตาลแม่เวียงสูงสูงลิบลิ่วเลยพี่น้อง280 281ตอนแรกแม่เวียงไปเว้าว่าสิถอนฟันนำซี่ที่มันปวดน่ะแม่เวียงว่าสิถอนฟันนำถ้าถอนได้คุณพยาบาลก็เลยบอกว่า ถ้าผลเลือดออกมาว่าเลือดขึ้นไอ้เบาหวานขึ้นสูงจั่งซี้เพิ่นสิบ่ถอนให้เพิ่นว่าพอดีสรุปแล้วแม่เวียงยังบ่ถอนฟันเด้อจ้าสงสัยให้งวดหน้าเนาะให้ไปเช็กเบิ่งว่าเบาหวานลดกะสิจั่งสิถอนเนาะก็ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงเรื่องแข้วเรื่องฟันแม่เวียงเด้อจ้าไอ้แม่เวียงสิเว้าอันใดล่ะฟังให้ต่อนี่ทีนี้อั่นคุณหมอเพิ่นพอเลือดขึ้นสูงเพิ่นก็บ่ให้หมอทุกทีทุกทีทุกเทื่อแม่เวียงก็สิตรวจโรคไอ้ที่ว่าคุณหมอทั่วไปเนาะตรวจโรคทั่วไปแหมพี่น้องโรคของประกันสังคมไอ้สิทธิ์ประกันสังคมของแม่เวียงเหลืออยู่2เดือนไปสิ้นสุดเดือนเมษายนเนาะเดือนเมษายนแม่เวียงก็สิได้อันนี้ผลตรวจออกมาแล้วว่าเลือดไอ้เบาหวานขึ้นสูงเบาหวานขึ้นหลายตั้งแต่เป็นเบาหวานมาแม่เวียงบ่เคยเบาหวานขึ้นสูงปานนี้จักเทื่อสูงสุดก็คือ170เนาะอันนี้ฟาดไป200ช่วงแม่เวียงขาดยาอยู่เดือนหนึ่งขาดยาอยู่เดือนหนึ่งคือเดือนกุมภานั่นล่ะแม่เวียงบ่ค่อยได้กินยากินมั่งบ่กินมั่งแบบมันเบิดเนาะมันครบกำหนดแม่เวียงเขาต้องเอิ้นมาตั้งแต่วันที่6วันที่6กุมภาแต่แม่เวียงดันมาเดือนมีนาเนาะมันก็เลยขึ้นสูงก็สิว่าแม่เวียงคือบ่ดูแลตัวเองแม่เวียงบ่เข้าใจคำว่านึกว่าเอาไสบ่ได้ให้มาเอาได้แต่หม้องพี้เนาะบัดนี้เพิ่นคุณพยาบาลเพิ่นก็เลยส่งไปหาหมอเฉพาะทางแบบเบาหวานโดยเฉพาะแหมพี่น้องพอเพิ่นไปแม่เวียงก็โดนคุณหมอว่าให้อยู่ว่าป้าทำคือบ่ไปซื้ออั่นนำคลินิกหรือนำโรงอั่นนำร้านขายยาเอายาเก่าไปให้เขาเบิ่งแล้วก็กินพอประทังพอเราได้มาหาหมอเพิ่นบอกว่าให้แม่เวียงว่าจั่งซี้เนาะแม่เวียงก็ ก็บ่รู้สิเอาไปเทียบจั่งใดเพราะว่ายาบางตัวเรากินเบิดแล้วแหมพี่น้อง เพิ่นก็เลย แม่เวียงก็เลยบ่ได้ไปซื้อ ก็แม่เวียงก็ยอมให้เพิ่นว่าเนาะเราผิดเราก็ยอมรับผิด พอทีนี้เพิ่นก็เลยว่าเริ่มรักษาใหม่เริ่มรักษาใหม่เพิ่นจัดให้ยาให้ใหม่แหมพี่น้อง ทั้งๆที่แม่เวียงไปงวดนี้ไปวันที่ 2ไปวันที่ 2ไปหาหมอ นี่เดือนนี้วันที่ 31แม่เวียงก็ต้องไปหาหมออีกเพิ่นจะขอบคุณแม่เวียงโดยเฉพาะ ทีนี้ก็แม่เวียงก็เลยจะมาเว้าสู่พี่น้องสู่น้องฟังเนาะ บัดนี้แม่เวียงก็จะ เฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องกินจะเน้นแบบที่บ่ค่อยมีน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ สิแบบบ่ค่อยมีน้ำตาลมีก็ให้น้อยที่สุด แม่เวียงก็เฮ็ดน้ำตาล เฮ็ดกับข้าวแบบ เพื่อสุขภาพเราเองเนาะ แบบ แต่เป็นหยังพี่น้อง FC ก็ผู้ใดอยาก รักษาสุขภาพหรือว่า กินกับข้าวสมุนไพรก็มาช่องแม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บได้เด้อจ้า แม่เวียงพ่อบุญก็สิพาเน้นกับข้าวแบบ แฟชั่นใหม่เฟอร์นิชั่นใหม่หรืออิหยังแม่เวียงเว้าบ่เป็น คือเน้นกับข้าวเรื่อง รักษาสุขภาพเรา เน้นอาหาร แบบสมุนไพรเนาะแบบเน้นๆ ก็คอยติดชมตอนต่อไปเนาะจ้าอันนี้ก็ แม่เวียงหัดเฮ็ดแบบเพิ่น เอาของมาเยี่ยมบ่าวค้อ เอาขนมปังเอานมเอาหยังมาเยี่ยมบ่าวค้อแม่เวียงก็จะดัดแปลงเลยก็ดัดแปลงมาเป็น แป้งทอด แป้งชุบไข่ทอดทาด้วย นมและน้ำตาล แม่เวียงก็ซิมเบิ่งหั้นล่ะแต่ก็แซ่บอยู่เนาะ แม่เวียงบ่ได้เอามาอ้างสู่พี่น้องฟังเนาะ เอามาสู่เบิ่งว่าแม่เวียงเฮ็ดได้เดี๋ยวมื้อรุนแม่เวียงสิ เฮ็ดวิธีทำสู่เบิ่งเนาะจ้าวิธีทำทำจั่งใดเฮ็ดจั่งใด แม่เวียงก็ กินให้พี่น้องเบิ่งนำคำสองคำเนาะแต่เราเน้นน้ำตาลเพราะว่าแม่เวียง สิได้ไปหาหมอวันที่ 31สิ้นเดือนนี้แหละพี่น้องแม่เวียงเลย ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อที่ เฮ็ดแนวกินหรือว่า เฮ็ดบ่ถูกปากบ่ถูกไอ้การรับชม ก็ขอให้พี่น้องติเตือนมา ก็แม่เวียงก็ขอโทษเฮ็ดบ่ได้ตามใจตามชอบ แม่เวียงขอเฮ็ดเมนู แบบเพื่อสุขภาพเด้อจ้าต่อไปนี้เนาะคอยเบิ่งคลิปต่อๆไปเด้อจ้า แม่ก็จะกิน จะพาพี่น้องกินอยู่จักคำอยู่นะ มันเป็นนิ่มๆเด้พี่น้องมันเป็นนิ่มๆ โรยน้ำตาลโรยนมข้น เอานมอันนี้ช็อกโกแลตเอาหยังตามใจชอบเราเนาะจ้ามื้อนี้แม่เวียงมีแต่นมข้น แม่เวียงก็เลยบ่ได้เอาแบบ ช็อกโกแลตที่ว่าโรยเนาะ แซ่บพี่น้อง มะม่วงนี่มันบ่มีรสหวานพี่น้องมันรสจะรสเปรี้ยวอมหวานบ่ถึงกับน้ำตาลหลายปานใด เปรี้ยว <laughs> ตอนนี้ไงพี่น้อง เพิ่นบ่ให้กินหวานแต่กินมันเปรี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ เจอได้ใจพี่น้อง เป็นยังไงคิดฮอดยายเฒ่าตาเฒ่าแล้วพี่น้องอยากกลับอยู่แต่ก็รอให้ บ่าวค้อ ตัดไหมก่อน ใจจริงก็อยากเอาลูก อยากกลับว่าถ้าอยู่ได้ก็อยากกลับหลัง วันที่20นะพี่น้อง อยากเอาบ่าวค้อไปบวชนำ อยากเอาลูกไปบวชเนาะบวชจากหามื้อก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นหยุดงาน คุณหมอให้หยุดเดือนหนึ่ง ตั้งแต่วันที่2ฮอดวันที่5เมษายน เวียงก็อยากเอาลูกไปบวชอยู่ ก็รอเบิ่งคลิปต่อไปเนาะจ้าบ่าวค้อจะได้บวชบ่หรือจะเพิ่นสิเอาจั่งใด รอเบิ่งคลิปต่อไปเนาะจ้า แม่เวียงก็ซ้ำเอามาโชว์เนาะเว้า ซ้ำเอาโชว์เพราะว่าแม่เวียงก็สิเน้น อาหารที่บ่มีน้ำตาลเพราะว่ามันขึ้นสูงโพดพี่น้อง แม่เวียงก็จะควบคุมจะ เน้นกับข้าวเพื่อสุขภาพเจ้าของเนาะบัดนี้เนาะ ก็แม่เวียงก็มาส่งข่าวพี่น้อง ให้รับรู้กันเนาะจ้าว่ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปเบิดมื้อพี่น้องเป็นหยังแม่เวียงจั่งบ่ได้เฮ็ดคลิปแม่เวียงมาส่งข่าวแล้วเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเลยจ้า ที่เป็นกำลังใจที่ส่งกำลังใจมาให้บ่าวค้อ กับแม่เวียง ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม อยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศ ขอบคุณพี่น้อง FC 70 ล้านคน ขอบคุณทุกๆคนจ้าคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้แล้วก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า